ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครยะลาค่ะเขาได้มีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องของการป้องกันนะคะแล้วก็รับมือกับถังก๊าซรั่วภัยใกล้ตัวในครัวเรือนแก่ชุมชนค่ะ เทศบาลนครยะลาค่ะได้มีการจัดอบรมให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการป้องกันแล้วก็การรับมือกรณีที่ถังก๊าซรั่วค่ะให้กับสมาชิกในชุมชน ห้าสิบ คนตามโครงการพัฒนาระบบสุขาภิบาลในครัวเรือนเพื่อที่จะส่งเสริมความเข้าใจในการใช้เครื่องมือในครัวเรือนอย่างปลอดภัยและถูกต้องกับทีมงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครยะลาค่ะซึ่งจะมาให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติในการป้องกันและระงับเหตุไฟไหม้จากก๊าซหุงต้มรั่วนะคะในครัวเรือนโดยได้รับความสนใจจากบรรดาผู้ใหญ่ผู้สูงอายุค่ะรวมไปถึงเยาวชนนะคะเข้ามาร่วมดูร่วมอบรมกันค่ะ
นายมนตรีมังสังหัวหน้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยบอกว่าการมาฝึกอบรมให้กับทางชุมชนในครั้งนี้เพื่อให้รู้ว่าการป้องกันรับมือถังก๊าซรั่วจะต้องป้องกันอย่างไรเมื่อเกิดเหตุจะต้องระงับเหตุอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่ใหญ่ขึ้นลดการสูญเสียทั้งทรัพย์สินและชีวิตประชาชนได้มากซึ่งจะเน้นเกี่ยวข้องกับการ กับของใช้ในบ้านก๊าซที่ใช้ในการประกอบอาหารซึ่งอาจจะมีสภาพชำรุดให้ตระหนักในเรื่องนี้เมื่อเกิดเหตุจะทำอย่างไรก๊าซรั่วทำอย่างไรให้ระงับเหตุในตรงนั้นโดยปลอดภัยไม่ได้รับอันตรายถ้ามีการฝึกอบรมก็จะทำให้ถูกวิธีถ้าไม่ได้ฝึกมาก่อนไม่รู้เบื้องต้นในการระงับเหตุบางทีอาจจะทำให้เหตุการณ์เพิ่มความแรงขึ้นครับ